ไอ้เหี้ยบาดสะบ่เลย
ผมเป็นชายแท้ครับ
เป็นยังเกาะ
ชายแท้แมนๆเตะบอลครับ
อุ้ยผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายมึงก็แต่งตัวสิ
ผมแต่งตัวแฟนซี่ครับ
แฟนซี
ครับผม
งานหยัง
เอางานบุญนี่เลยครับเพื่อนแห่ครับผมได้แต่งเป็นหมูเมียครับ
โอ้ มีเมียพร้อมเดี๋ยวว่าอยู่นี่มึงมีเมียพร้อมเดี๋ยว
ลูกสองแล้วครับ
มึงอย่ามาตัวกูมึงเป็นกระเทยเป็นบ่
บ่แม่ครับขั้นเบาเรื่องกระเทยผมยังสร้างครับผมโดดเหยียบข้อไปเลยครับกระเทย
สางเป็นกระเทยบ่แม่นตีฮา
กระเทยพองบ่
บ่แม่นกระเทยตัว
บ่แม่นครับผม
แล้วไปสัน กูว่า
ซ่อมรถอยู่ครับ
เป็นยังเกาะ
ซ่อมรถครับผม
สมรสจังไหนมึงก็แต่งตัวสิ
เอาอันนี้เนาะขัดรถผมครับ
แนวขัดรถ
ครับ
สุดมึงอย่างมึงใส่อย่างมึงสุดสมรสอย่าง
แนวเศษรถครับ
โอ้ แนวเศษรถ
ครับผม
เดี๋ยวถามนิดนึงถามนิดนึงหันหลัง
ครับ
หันหลังหันหลัง มองเก็บเงินมึงบ่ดิ
ครับ
นี่ไหม แม่มึงเอาไปเห็นยังนี่ไหม นี่ไหม โอ้ยเหลือตูนเพิ่นเนาะอีปอบมึงเอ้ย เก็บไว้
คันเอาไว้ทั้งหน้ากสิว่าโกยัดใส่คุยอีกแล้วครับ
ไปสันเก็บไว้หลายๆกวนกระเทยเท่าอ่ะ ส่วนมึงกับกู มึงเอาไหน
มันเอามาได้ดอกคนหลายบัดนี้
กูบ่ได้หมายความว่าเอาจังสั้น
สิเอาจังไหนเอาท่าไม่กูก็มาท่านซ้อมเด้อ
มึงเห็นหยังวะหัน
ว่าได้เฮ็ดหยังเด้อ
มึงเห็นหยัง อยู่หลังรถบัสวะหัน บ่มีความเก่งอกเก่งใจกูจังหน่อยเลย นั่งอยู่ข้างๆกันนี่ป้อนคำเข้ากันคักๆนี่ จังไดผู้ชายยางไก่ มึงก็ว่าสีเอื่อยแน่
ไก่เขาตีกูก่อนไปยังถึงตีกู
ให้เขา สีเขาสี เขาสี
เพื่อนฝูงอย่าลงมาเดี๋ยวถึงลูกหลง
ขันมึงสิบอกจังสี่ มึงเลยครับกูไปเลย
จะมาเลิกกันได้ง่ายๆใช่ไหม มันเลิกกันไม่ได้หรอกตลอดระยะเวลาที่เราคบกันมา2 ชั่วโมงไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
เดี๋ยว มึงคบกันจักปีจักเดือนก็
2 ชั่วโมง
แต่สองชั่วโมงกตีไปนี่สปีนึงสิบ่ได้เผาพุ่นบอก
มันมาฮอดปีดอก มันจะตายมือนี่แหละมือนี่
เสคา เสคา
อะไร
ให้เอ่ยขอได้บ่คะ
ขอหยังบ่ให้
อย่ามาตีมัวเอ่ยหลายมัวเอ่ยเจ็บ
มันเป็นหยัง หมูเจ้ามันเป็นเมียข่อยเป็นหยังข่อยจะสั่งสอนมันบ่ได้ฮะ
กระเบื้องมันหนาแลหนาดำเบิดแล้ว
แลกกระนากูตัวอีคุย
เอ้ย
ยังห่วงหนาเสืออยู่
คอยจะตีมันไม่เป็นหยังแต่มันอยากอีหยังกับครอบครัวผู้อื่น
เอากับมันเจ็บเห็นว่าหลังไล่เบิดแล้วน่ะ
มันเจ็บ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 
โอ๊ย โอ๊ยตายตายตาย
เจ็บอีกบ่ เอาอีกบ่
โอ๊ย
เอ๊ะ
บักนี่บอกง่ายคักเนาะ
เป็นหยัง
บอกว่าฟังติ
อ๋อ เจ้าว่าอยู่นี่เจ้าจะบ่ให้คอยตีหมูเจ้าแมันบ่
เออเหลือโตนมัน
เอ๊ะ บ่ให้คอยตีหมูเจ้าแมันบ่
แมนจ้า
ก็นั่นก็จะว่าตีมันก็ได้
จ้าจ้า
คอยจะตีเจ้านี่
โอ๊ย
ไปแล้ว
อีวอน สา
เอาละเสก
สา
เสก เสกค่อยมาค่อย
แพ้มึงเป็นอย่างจังไห้
กูก็ให้ตัว
เอามึงเป็นอย่างจังหัว
หัวพองกูให้
แล้วมึงเป็นอย่างจังไห้ฮะนี่
ถ้ากูถึกตีก็ว่าเจ็บตัวเห็นดาก
แต่กูเห็นดากกระจูกูหลงคำเบาอีหามึง
มึงเข้าไปเลยนะ วุ่นวายกับครอบครัวของผู้อื่น อีกระเทยประหวาน มึงคือกัน จังน้อยมึงก็วันสามันแล้วอีควาย
บักเปิดกับบ่เบิ้งชูมือกับบ่เปิดข้างปานนี่
มึงเป็นอย่างแพ้
กูควันเสีย
มึงขวัญเสียย้อนกูตีมูมึงสำนีดิ
กูควันเสียยังกูเห็นดาก
เศร้าให้
เศร้าเศร้า
ให้ยังก็ดอกกระเดีย
ก็จะมาขวัญเสีย
มาเด้อคนเอ้ยเศร้าไห้เศร้าไห้
กูบอกให้มึงเศร้าให้ เศร้า ห่วย
อย่าปาก
กูตีมันเนี่ยกูไม่ได้ตีมึงได้เดี๋ยวนี้
ตีมันกระทบถึงจิตใจกู
กระทบจิตใจมึง มึงเศร้าปะเศร้า
มีด
เศร้าปะเศร้า
อย่าปาก
มึงเศร้าปะเศร้า มึงเศร้าปะ เศร้าปะ เศร้าอยู่ปะ เอาอยู่ปะเกือบนี่เฮ้ ส่วนแหล่ๆกูตีปากแดงเอาได้ดิ
เฮือบไว้
เอาอยู่ปะ
มีงปาดไฟล้อมรถบาด
อย่างหัวเลยมึง
ง่วย แต่กูเห็นมึงหน่อยเด้อ มึงหน่อยเด้อ
ก็ไปเห็นหลายๆ
โอ้ย
อย่าปากอีห่า
ง่วย เศร้าอะไรมึงกับกูมือนี่ จบกันซะแพ้ เอานี่เข่าของของมึงนี่
ปวดร้าว
กูเฝ้าไรกูขนมาให้มึงได้ซ้ำนี่แหละ
ปวดร้าว
ให้มึงตายรถมึงจะปวดเหล่ายังกะสัง บักแพ้มึงหูปะ
บ่รู้แล้วมึงบ่บอกกู
โอ้ย อีห่านี่ยังไปเถียงเขาเสืออยู่
เจ็บปวด ปวดร้าว
มึงหูปะ
บ่รู้
อันกูอยู่นะมึงมานี่แพ้ กูบ่ได้หักมึงจักน้อยเลยเด้
มึงบากกูมึงอยู่รับกูจะแตกอย่างนี้เลย
กูรอใส่เงินมึงเสือ มึงจำไว้
กระย้อนกูถูกโลกเรื่อยๆ
มึงหูปะ
บลู
มึ งให้เงินกูเทละ 2,000 3,000 4,000 5,000กระซังเป็นหมื่นกระซัง กูเอาไปตีกะหรี่กับอาจารย์มอดอ่ะ กูเอาไปตีกะหรี่กับอาจารย์มอด มึงจำไว้
นี่ล่ะ นี่ล่ะคือเหตุผลที่กูอยากเป็นกะหรี่ มึงอื่นกูจะไปเป็นกะหรี่มึงมาสีกูจะเหยียบคอมึง
กะหรี่กะหรี่กับมีแตะดากดำๆละกะหรี่มึงอ่ะ มึงจำไว้
ปวดร้าว
ต่อไปนี่กูจะเศร้าสีดากดำๆของมึง
ปวดร้าว
ต่อไปนี่กูจีสีเฮ้ มึงจำไว้
มึงก็บอกคือหมาแต่บางนาหี
บักแกไปใส่ มันลงไปถากูแล้วเห็นบ่สตาร์ทรถกูแล้ว มึงจำไว้เด้อต่อไปนี่กูจีสีเฮ้ กูจีสีเฮ้มึงจำไว้
ปวดร้าว
ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเมื่อกูจบกัน
กันอยากกมากูต้อนรับเสมอ
หามึงก็เห็นว่า
จบไปแต่สุมาเนี่ยก็ได้ โว้ย
ผมเป็นไส้แท้ครับ
ไปแล้วเนาะป่านนี้แพ้
อีแพ้
อีหามึงเอ้ย
ลุก
จะมาขี่ไล่ไก่เตะให้แท้
ไม่ยัง
มึงก็ปล่อยเขาตีให้แท้มึงก็มาสวนมันขึ้นในเปียง
กูจะบอกกอกให้หัวอีปอบนี่อยู่
เอา
นี่
ไม่หยัง
นี่นี่นี่
อะไร
เพื่อนฝูง
ไม่หยัง
มานี่ สู้จำคำกูไว้เลย
จำว่า
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายหัก
เว้ย
ปอบกินปากมึงเอ้ยเนาะ
อย่าง
มันกะตีมึงเหือมึงแห้งโพด
เขาเรียกว่ารักแบบรุนแรง
โอ้ยบอกว่าเถียงซอยผู้ไส้ด้วยอีเมียซอยเขาเอาปืนมางี้มึงตายเดี๋ยวเอา
เขาเรียกว่ารักจนตาย
สา
มันมาเป็นจากสั่นได้เอียเขาเป็นลูกผู้หญิงเขาต้องหูจักป้องกันซอยเหลือเจ้าของ
เอียง
สอนมันดู
อ้าวมึงจะให้เขากูไปตีเขาจังไหนห้าเขาเก็บกูอยู่แบบไหน
โอ้
จอง กูสิเบ้าสู้มึงฟังเด้อ
มึงสอนมัน
ข้าสมมติบักเสกเป็นผัวกูเด้อ
เออ
กูสิตีมันต่อหน้าสวยสู้เบิง
เออ เอ
เยี่ยม
อ
ให้มันแบกโคตรพอแนวแมน
มาก
แม่เอาเลย
มาโดดบอกเขาเนี่ย
มันต้องใจเฮ้ย
เก่งแท้ เก่งแท้ เฮ้ย มึงเก่งเอาอีบ่อีนี่ เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่
หยุด ซ่อมรถอยู่ครับ
เป็นยังเกาะ
ซ่อมรถครับผม
สมรสจังไหนมึงก็แต่งตัวสิ
เอาอันนี้แล้วขัดรถผมครับ
แนวขัดรถ
ครับ
สุดมึงอย่างมึงใส่อย่างมึงสุดสมรสอย่าง
แนวเศษรถครับ
โอ้ แล้วเสร็จรถ
ครับผม
เดี๋ยวถามนิดนึง ถามนิดนึงหันหลัง
ครับ
หันหลังหันหลัง มองเก็บเงินมึงบ่ดิ
ครับ
นี่ไหม นี่ไหมมึงเอาไปเห็นยังนี่ไหม นี่ไหม โอ้ยเหลือตูนเพื่อนเนาะอีปอบมึงเอ้ย เก็บไว้
คันเอาไว้ทั้งหน้ากสิว่าโกยัดใส่โคยอีกแล้วครับ
เก็บไว้หลายๆลงไปเอาไปทุ่มเขา
ซ่อมรถครับ
เออกูเห็นแล้ว โว้ย หีแมวบ่ มึงมาแล้วกูได้ไหมนี่
บ่แล้วก็แบบกับกูอยู่ท่านท่าล่าริมรีสอร์ทโลน
ไกลกับไกลเว้ยหาหมองพัก12 โลบุญแม่ง
สา อีสา
เจ็บปวด
อีสา
ไม่อยากอ่ะ
เห็นเกือบกูป่ะ
ยาย
ยัง
กูเจ็บ
เออหาเกือบให้กูก่อนมึงยังเก็บ
โอ้ยอีนี่ก็บ่ห่วงหมู่บ่ห่วงพวก
ยาย
ยัง
เกือบกับกูมาเป็นห่วงอีหยังเอา
เป็นห่วงเกือบ
มึงบ่เสียดายชีวิตกูจัง
อีสา
ไม่หยัง
เกือบกูซื้อ200นะชีวิตมึงไม่ได้ซื้อจักบาทเด้
มึงบ่เสียดายได้เตี่ย
เสียดายอย่างแต่แม่กูตายก็ไม่เสียดายเพราะเกือบเสีย
มึงซื้อมาแต่ใส่
กูซื้อมาแต่ไกลเยอะมาก
ไกลไหน
เรียบด่วนรามอินทรา
กูเดี๋ยวบอกก็ไปตลาดนะครอบผมอีปอบมึง ยาย
อะไร
มีข้าวไรกับข้าวดี
ข้าวไรอย่าง
ข้าวไรเกือบมึงเสีย
ข้าวดีดิ
เกือบมึงเสีย
มึงก็มาร่วมกัน
กูอยากให้มีข้าวดีและข้าวไร
แม่แม่เอาเกือบไปควายแน่น
ใจ
นั่นนั่นคู่เหลี่ยม
กูเหลี่ยมเหลี่ยมใจ
เหลี่ยมสายสีดำนี่ไหม
เหลี่ยมเหลี่ยมซ้ายสีดำ
เออ
มันมาแบบของมึง
กูอยากได้คู่ไหม
เอาคู่
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นอีแห่นี่เป็นกังหันมือเศร้ารักเกือบแพะมากตี
ใส่
มึง
พระมันสิใส่เกือบจักเทีย
ไปยัง
กูเห็นย่างอ้อมบ้านไม่เห็นใส่เกือบจักเทียพระนะ
มันยางอย่างอ้อมบ้าน
ถือบาทได้มาเศร้าย่างอ้อมบ้านไหม
แห่มึงเขาเอาอย่างมาขึ้นมึงนั่น
ของควร
กูเอื้อคอยเก็บ
เดี๋ยวมึงจำคำกวยเลย
จำว่า
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายหัก เอามึงเปลี่ยนหยังอีก
กูอุ้มรถลงไปบ่ได้
มึงเอาขึ้นไปหยัง
กูอยากเขาตีกูเลยอุ้มขึ้นมา
โอ้ยอีปอบไอ้เอารถมา
ไม่หยัง
รถกูเงินดาวท่านเหมือนงวดอยู่
ควักกูเบิ่งหยัง มึงควักกูเบิ่งหยังใหญ่ ไผ
นี่
คน
ละ
คนใด
นี่แม่เสียขาวเนี่ย
เสื้อขาวแขนเสื้อสีดำเนี่ย
เออนี่ผ้ากระเป๋า
เป็นหยัง
สีแย่เนี่ย
ว้า
ยัง
อีผีมึง
ไม่ยัง
มึงสิตายย้อนคำนี่ละมึงนึงหันน่ะ
เอา ใครก็ตีกูก็เป็นยังจังตี
เขาเอาอย่างมาเคลื่อนมึง
กูของขวัญกูซื้อให้เขานะเขามาขึ้นกูนะ
ของขวัญปาด
เปิดในสาเปิดเบิ่งแน่
ผู้ไส้มักทุ่มปานี่เตียมึงมักทุ่มผู้ไส้ปานี่เตีย
เออกูมักทุ่มตัว
ปัดอีแห่มึงขอเสียมารยาทเบิ่งเลยเด้อ
เบิ่งโลดขันมึงบ่มีมารยาท
อีแห่งมึงเอ้ยสะอ่อนนะจงเนาะ
เปิดเบิ้งเนี่ยกูอยากเห็นคือกัน
เอออีแห่นี่มันมักสื่อท้องตุ่มผู้ไส้อีแม่ขาสะอ่อนสะอ่อนปัจจะปัจเจ้า
เปิดเปิดเปิด
โอ้ย แม่มึง
เดี๋ยว
ไข่หำ
จง
ฮะ
จง
ฮะ
ท้องแทงอำเภอนนสง่าเป็นยังสี่ที
หวายมึงบูจักมัง
เป็นยัง
ออกไม่แบบนี้ล่ะ
ออกไม่จะไร
ตรงกระไรเสียขาดลาด
ขาดลาดว้าย
มาดิ
อีปอบนี่
เป็นหยัง
สู้นั่นไม่ได้หรอก
แพ้แพ้แพ้
ตึกถือฉีกไปอีกแล้วสู้
แพ้
มาแม่กันตีกูอีกวันนี้กูเตะกันคอเลย
แหมมึงแต่ละคนวันเป่าบุญจิน มาซ่องนักเลี้ยงแต่พี่
ว่าเป็นผัวกูมาอีกที่
โอ้ยคนละคนละคนละคนอันนี้บักเสกอันนี้บักเอก เออไอ้มีข่าวดีมาบอก
ไม่ยังว่าออกลูกอีกแล้วบ่
รถจอดอยู่ไสก่อน รถบัสข้ามมันหักทั้งผู้มือนี่ไหม
อยู่ข้างซ้าย
ยกกลางสา
เออข้างซ้ายทั้งหลัง
เป็นขั้นสีน้ำเงินบ่
แม้นสติกเกอร์ทั้งหนานุหนาแลกูจะไปลอกออกอยู่
มีมึงบัดเบิ่งบ่ผิดขั้นดอก บักเสกผ้าหมูผ้าพวกไปมั่างประตูทั้งสองข้างเดี๋ยวนี้กำลังถอดล้อพร้อม
ประตูหยัง
ประตูรถมึงแล้ว
รถบัสน่ะ
เออ
ไผเห็ด
บักเสก
โอ้ยไอสัตว์เอ้ย โมโห
เอี้ย
ยัง
มึงเป็นผู้หญิง
เลือดผู้ชายขึ้นหนาดิ
ปาดบัดนี้
นี่นี่นี่
เออเออ
เอาสิ
เอาจะไหน
สูสามคนไปน้ำกู
เออ
อย่าให้กูไปผู้เดียวเป็นเด็ดขาด
เอาไปยังจะขึ้นสิว่าไปผู้เดียว
หามันตีกูได้อีงัว
มันยังยานเขาเสืออยู่เนาะ
มึงจะไหน
อีหนึ่งตบ
อีจงอีจงมึงตบมัน
ถนัดมาก
อีหนึ่งสุกมันลง
อีอ้วนมึงสุก
อีหนึ่งเหยียบเอิกมันไว้
โอ้ย
เดี๋ยวกูเหยียบเอิก
เป็นตาหักตาเพียงกันให้
กูจะเสียคุยมัน
โอ๊ย
อามเอ้ยว่ามันสิพามึงกูไปลุ่มเขา
แห้งไอ้เนาะ
ไปแล้วเอารถกลับขึ้นมาทางนี้
ไปไปไป
เอามึงเข้ามาลงทางพุ่น
บักเสกมันจีรัดกูอยู่หัน
อีอ้วนไว้รถ
เอารถกลับขึ้นทางนี้เร็วๆเร็วๆมันจะบ่ทันมันจะบ่เห็นพยานหลักฐานเร็วๆไปฮอด
ฮะ เอาพยัน
คันไปฮอดเห็นมัน สมมติว่าเขาเห็นมันจับประตูอยู่จ้ะ
เออ
มึงถ่ายรูปก่อนอันดับแรก
เอาก็จะได้ถ่ายรูป
เอามันสิมีหลักฐานสู่กับคดีเขาหรือ
เออ
เอาไปคืนศาลไข้ฟ้องท่านเป่าก็สิถามหาอีกตัว
ว่าจะเป็นแม่ไม่อยากว่าทัดเป่าพูด
องครักษ์จันทร์ก็จะนำหาหลักฐานอีก
ไปเป้าไปรถยี่ห้อยัง
ไปพี่น้องถ้าเบิ่งหัวหน้านี่ไหม
เออไป เออไปไป
ไปซะไป
เอ้ย
แลนไว้นี่ละ สนใจหรอก
แพ้
เอาไป เอารถต้องไปน้ำนี่แหม่
ไม่เอารถมาก่อน
ขายหน้าขายตาครับกูขายแมนเศษเหล็กมืออื่นนะ
ยันมาสื่อว่าแพ้
จับข้อไปจับข้อมัน
เออเอาจับข้อจับข้อ
เอาขาตั้งขึ้นเกิน
เออ
ไป
เดี๋ยว
ยัง
มันคือบอสตาร์ท
สตาร์ทหนึ่งตาสามเทียมันกระดับมู่อายคนหลายๆมู่อายคนบอกอีปอบ
ยกจะเป็นรถมึงห่างขึ้นจากรถบัสมึงทั้งผู้เนาะ
กูหูจักอยู่สาเหตุที่รถบัสกูห่างกูหูจักอยู่มันเป็นน้ำหยัง
เป็นหยัง
สาเหตุที่รถบัสห่างเกิดจาก
สติกเกอร์ทั้งหนานุนาแลนะ
มันเกี่ยวอย่าง
มันเป็นกะลากินี่
บัตรสีว่ารถ อยากอายว่ารถห้างมึงนี่อยากอายว่ารถห้างแต่ก็บอกเขาว่าพาจอดส้มวิวอีปอบ
จ้าจ้าจ้า จ้า
ไม่อย่างอีก
ไม่ล่ะมะ
คนไหน
ผู้เก่านะ
พวกเก่าหันมาเสือขาวแขนดำน่ะ
มาสีเย็นได้ไหม
โอ้ย
เอี่ยง
ข้าเขาสีมึงตายเนี่ย
คันใหญ่ตายตัวบวชจูงได้ล่ะ
ผีมึงก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ